สวัสดีครับ แหมไม่ได้มาอัปเดตนานนะครับ ก็ จะพามาดูหนูนะ ตัวนี้เคยออกลูกทั้ง3บ่อเลย ตอนนี้ออกลูกทั้ง3บ่อที่ให้ดูตอนนั้นนะ แม่นี้ตอนนี้เหลือ4ตัวเองครับ ผมก็ดูพฤติกรรมอยู่นะตอนนี้4ตัวแต่อ้วนตับเลย ทั้งที่ว่า สงสัยเขา ได้กินนมแบบเต็มที่เนาะจาก10ตัวนะครับ อีกตัวนึงทำไมมันนิ่งไป อ๋อนึกว่ามันตาย มันจะเขี่ยลูกมันแล้วไม่ยอมให้ลูกมันกินนมทีละตัวทีละตัวผมไม่รู้ใจไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะ มันก็เลยมีแค่4ตัวจาก9ตัวเนาะ9ตัว9ตัว แต่อ้วนมากนะครับ ทั้งที่ยังไม่ถึงเดือนนะ แล้วก็ โตไวสมบูรณ์มากนะไอ้4ตัวเนี่ย แต่แม่ก็ดุอยู่นะครับของลูก นะ ก็ดูพฤติกรรมมันนะ มันจะเขี่ยลูกมันออกตั้งแต่ เล็กๆทีตัวไม่ให้นมอ่ะ ลูกมันอดนมตายนะ ไม่ได้กินนะครับ มันตายเลยนะ <coughs> แล้วก็ถัดมา6ตัวเนาะ6ตัวนี้คือออกล่าสุดนะครับ อยู่ครบนะครับ6ตัว6ตัวออกอยู่ครบ แล้วก็ให้ตัวนี้อยู่ด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็แยกออกไป ตัวนั้นก็น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ ที่แยกออกไป ก็ให้ตัวอยู่ตัวเมีย2ตัว มันก็ไม่ทำอะไรกันนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยกันดูลูกมันอยู่นะ มันน่าจะได้ประมาณ2อาทิตย์ กว่านะ ตามันเริ่ม แตกแล้ว แม่นี้ก็ไม่ดุนะ ไม่เหมือนแม่เมกี้เนาะ แม่เมกี้นี่ดุหน่อย แต่ลูกครบนะ เฮ้ย มัน เป็นอะไรอ๋อ หูมัน ไม่เป็นแผล แม่ดูแลดีครับตัวนี้ ถัดมา อันนี้ก็เหมือนกัน แม่ดูแลดี ตั้งแต่เดือนหนึ่งแล้วฮะ ยังไม่แยกเนาะ ยังไม่แยก เดี๋ยวผมรอแยกทีเดียวรวมกันเลยให้ลูกมันนะ อันนี้ครบ8ตัว นะครับ8ตัวใช่ไหม8ตัวครบ ลูกมันเริ่ม กิน อาหาร เริ่มกินข้าวโพดนะ เริ่มวิ่งเร็วอะไรไหม แข็งแรงเลย เริ่มกินอาหาร เริ่มกินข้าวโพด ผมก็อาจจะ เน้นอาหารหมูนมให้ด้วยนะ ลูกมันก็เริ่มกินละนะครับ มันก็แข็งแรงนะ พยายามให้อาหารหมูนม ข้าวโพดลูกมันเนี่ยลูกมันมากินข้าวโพดแล้วนะ แม่ก็กินข้าวโพดนะครับแล้วก็ข้าวเปลือกนะครับมี3อย่างเหมือนเดิมนะ ข้าวโพดข้าวเปลือกแล้วก็อาหารหมูนมแต่เน้นนะครับเน้น อาหารธรรมชาติให้เยอะนะเนี่ยลูกมันเห็นไหมเริ่มกิน ข้าวเปลือกเริ่มกินอาหารหมูนมนะ แต่ก็ยังกินนมแม่ อยู่นะครับ เพราะเขาขึ้นมากินน้ำไม่ได้ นะ ต้องรอเขาโตกว่านี้ ก็ยังกินนมแม่อยู่นะน่าจะได้1 เดือนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถึงหรือเปล่าฮะ เห็นไหมสังเกตว่าไอ้ตัวเนี่ย8ตัวเนี่ยไอ้4ตัวนู้นนะออกรองเนาะ ยังใหญ่เพราะอาจเป็นว่า นมเขาได้กินนมเต็มที่นะ ส่วนบ่อนี้เหมือนเดิมผมแยกตัวผู้ตัวนั้นมาไว้ที่นี่นะเพราะเห็นไหมโดนหางมาโดนกัด จากตัวเมียเพราะมันไปกวนเขาเนาะ จนผอมเลย แม่นี้ก็แก่นะครับแม่นี้ก็เป็นแม่ที่แก่ดั้งเดิมเลยนะครับอ้วนตับกินแล้วนอนอย่างเดียวนะแทบจะไม่กินด้วยซ้ำนะ อันนี้ก็เป็นลูกของเขานะ ไม่รู้ว่า ลูกเขาก็ยังมุดมุดซุกๆแม่เขาอยู่นะแม่เขาจะไม่เอาแล้วแต่ไม่มีที่ไว้นะครับไว้แค่นี้ นี่เป็นตัวผู้นะโดนกัดหางเป็นแผลก็เลยย้ายมาเนาะตอนนี้หางที่ เป็นแผลก็หายแล้วนะครับ <coughs> ตัวนี้มันออกลูกตัวเดียวนั่นแหละนะ ถ้าใครจำได้ดูคลิปก่อนๆตัวนี้ออกลูกตัวเดียวตัวนี้นะ อีกตัวหนึ่งที่ฝากไว้ตาย เป็นอะไรไม่รู้ครับตายนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ น้ำหมดหรือยังได้ด่วน ตัวนี้ผมยังไม่ได้เจาะใส่ไอ้ น้ำเป็น จุกกระจุกให้มันยังใส่เป็นเอาขวดน้ำเทใส่เหมือนเดิมนะครับก็กินได้เหมือนเดิมนะ ช่วงนี้ ก็เป็นอากาศมันเย็นเนาะมันหนาวก็ กลางวันมันนอนเป็นหลักให้อาหารมื้อเดียวนะครับไม่ได้ให้เยอะนะให้มื้อเดียว ในพวกนี้ก็เริ่มกินอาหาร กินโอ้ดื้อครับวิ่ง เร็วมากเลย เดี๋ยวมันก็กินอาหาร มันเห็นมาอย่างนี้มันก็จะ ห่วงละนะครับ แต่ยังไม่เท่าไหร่ แม่รู้ไม่ได้เลยร้องตลอดเลย ก็ต้องรอนะ แม่นี้ก็จะไม่ค่อยกวนอะไรก็กินอาหารอยู่ด้วยกันได้เหมือนเดิมก็คอยดูแลลูกให้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้มัน ตัว ทั้งหมดเนี่ยได้ตัวนี้ได้ถ้าไอ้6ตัวเนี่ยได้1เดือนนี่ผมก็จะ แยกไปรวมกับพวกนั้นหมดพวกนั้นก็น่าจะประมาณห่างกัน ประมาณตัวห่างกัน อาทิตย์2อาทิตย์นะ มันก็คงจะทันกันอยู่ก็ให้มันอยู่รวมกันได้นะครับก็ จะให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย แยกออกก่อนแล้วก็มาดูนะว่าตัวไหนอันนี้ นะ ตัวไหนที่ ดุไม่รักลูกเนี้ย กำจัดเลยเนาะ ตัวนี้ไม่จะห่วงลูกไหมลูกมันตัวอ่อนตับเลยเท่ากับ ครั้งนี้ตัวนี้มันเกิด <coughs> เท่าไหร่ตัวรุ่นที่2ไอตัวที่แม่ที่2นี่ห่างจากแม่แรกประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็จะเท่ากับไอตัวนู่นเลย ใหญ่กว่าด้วยซ้ำนะครับ เพียงแต่ว่ามันตัวใหญ่แต่มันยังไม่วิ่งไม่อะไรเพราะว่ามันยังเด็กกว่าอ่อนกว่าประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ผมจำไม่ได้นะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็ยังไม่ได้กินอาหารกินนมแม่เป็นหลักเหมือนเดิมนะเพราะยังเด็กอยู่แต่มันตัวใหญ่ ตัวนี้เดี๋ยวก็รอลุ้นเอาเนี่ย นี่ก็ยังเป็นเด็กนอนอมมืออยู่เลยนะครับ ช่วงนี้ก็ทำ คลิปหลายคลิปนะครับ ทำ ไปที่สวนให้ดูบ้างนะครับแล้วก็อัปเดตหนูให้ดูนะ เนี่ยถ้าแม่มันไม่ดูอย่างเงี้ยนะครับกินเห็นเราเงี้ยก็ยังกินอยู่อะไรเงี้ยโอ้สบายมันไม่กัดลูกมันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่กดเข้า มากดติดตามนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกันเนาะกับพี่ๆหลายๆท่านนะครับ บางคลิปผมก็ไม่ได้อัปเดตให้ดูก็จะไปทำที่สวนเป็นหลักนะทอดแหหาปลานะตามภาษานะครับคน ที่มาทำงานในเมืองนะครับ ผมก็มีแค่4บ่อนี่แหละนะ ยังไงก็ จะอัปเดตให้ดูกันนะครับเท่านี้นะฮะแล้วก็ ใครที่รับชมแล้วนะครับ ก็ช่วยเป็นเพื่อนกันหน่อยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ก็ ให้ความรู้นะครับกับผมด้วยนะแล้วก็ ใครที่มีแนวทางดีก็แนะนำมานะครับ ผมก็มีพื้นที่น้อยเนาะก็เลี้ยงได้แค่นี้นะที่สวนก็เลี้ยงไม่ได้เยอะเพราะเราไม่ได้ไปอยู่ประจำนะ แล้วก็สัตว์พวกงูพวกอะไรก็เยอะนะครับก็เลยไม่อยากจะไว้นะครับเพราะเราไม่ได้อยู่ประจำตรงนู้นนะ ยังไงก็ ฝากช่องด้วยนะครับช่องฮามักม่วนนะครับ แล้วก็มาเจอกันนะครับจะอัปเดตดูเรื่อยๆเนาะก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันกับคลิปหน้านะอัปเดตดูนะครับ สวัสดีครับ